ที่ยากที่ว่ามัน มากับลูกใช่ไหม ที่ยากเพราะว่าที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มี
ครับ ในเรื่องนี้นะครับ ทาง โรงพักคลองหลวงก็ได้ แจ้งให้เจ้าที่สืบสวนลงพื้นที่ติดตามสืบสวนติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุเพื่อจะได้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับส่วนคนเจ็บก็ได้สอบปากคำเบื้องต้นและได้ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ลงความเห็นอาการบาดเจ็บ แล้วจะนำมาเป็น พยานหลักฐานประกอบการดำเนินคดีต่อไปครับ
อืม แล้วเราได้มีการสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มหรือยังเห็นบอกว่า
ในประเด็นที่ยังขาดก็จะได้เรียกคนเจ็บมาสอบเพิ่มเติมครับ
อืม โอเค นิดเดียวแค่นี้แหละ